สวัสดีครับ อยู่กับ CAR Magazine Thailand นะครับ คิดว่าไม่พลาดแน่นอนนะครับสำหรับ All New Yamaha TMAX โฉมใหม่ ลุ้นเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ หลังจากที่มีการเปิดตัวแบบเซอร์ไพรส์เอามากๆนะครับ ในตลาดระดับสากล กับเจ้า All New Yamaha TMAX รถมอเตอร์ไซค์ขนาดบิ๊กเรียกว่า Big Scooter โฉมใหม่ล่าสุด ไปเมื่อเร็วๆนี้ แล้วก็ได้มีกระแสข่าวว่ามันมีลุ้นนะครับ ที่จะเปิดตัวกันในประเทศไทยอย่างเต็มตัวในอีกไม่นาน และถ้าเราหากจะสังเกตการเดินเกมของ Yamaha ในประเทศไทยนะครับ จะพบว่าพวกเขาเองเนี่ยได้มีการเดินเกมได้อย่างรวดเร็วออกมากๆ ในระยะหลังๆมานี่ จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่ามีการเปิดตัว All New วาย แซด เอฟ อาร์ เซเว่น ก็ทิ้งช่วงหลังจากการเปิดตัวในระดับสากลไม่นาน ก็ได้มีการเปิดตัวในบ้านเราตามๆกันมาเลยใกล้อย่างใกล้ชิด รวมไปถึงก่อนหน้านี้นะครับที่ All New เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ด้วย ก็เป็นมาในแนวทำนองนี้เช่นกัน ทางเราก็เลยคาดการณ์ว่าถ้ามีการเปิดตัวในระดับสากลเนี่ย ไม่ช้าหรอกครับ ในประเทศไทยต้องเปิดเปิดตัว Yamaha TMAX แน่นอน ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ All New Yamaha TMAX จะมาในพิกัด ห้าร้อยหกสิบ ซีซี ที่ให้แรงม้าสูงสุดที่ สี่สิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดเจ็ด นิวตันเมตร น้ำหนักโดยรวมของตัวรถนะครับ จะอยู่ที่ สองร้อยสิบแปด กิโลกรัม ซึ่งก็ยังถือว่าค่อนข้างเบาเมื่อเทียบกับพิกัดของตัวรถ และระบบการสั่นสะเทือนที่ได้มา ด้านหน้านะครับ ระบบสั่นสะเทือนจะเป็นแบบโช้คหัวกลับ Upside Down มีขนาดที่ สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นโช้คเดี่ยว ที่สามารถปรับแต่งค่าได้ ทางด้านหน้าจอม่านวัดนะครับ จะเป็นหน้าจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้แบบเต็มรูปแบบ และสามารถเชื่อมต่อแผนที่ Garmin ผ่านระบบบลูทูธ Wi-Fi ยู เอส บี ได้ และทั้งหมดนะครับ จะควบคุมการตั้งค่าด้วยปุ่มจอยสติ๊กที่แฮนด์จับมือด้านซ้าย มีการออกแบบไฟหน้าแบบคู่ แอล อี ดี แบบใหม่มา ในขณะที่ล้อรถนั้นนะครับ จะมาในรูปแบบแบบสปินฟอร์เจน สิบ ก้าน ที่มีน้ำหนักเบากว่าเดิม ทำให้ระบบการสั่นสะเทือนเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น และมีความรู้สึกสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โดยการลดความเฉื่อยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยประมาณลดลงนะครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ และด้านหลังเนี่ยลดลง หกเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับยางรถแบบ Bridgestone ที่ติดรถมาให้นะครับ ณ ตอนนี้นะครับต้องบอกเพื่อนๆ ทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้เหลือแค่รอเวลาในการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้นนะครับ หากมีความคืบหน้าเนี่ยทางช่อง Car Magazine Thailand ของเราจะนำมาอัปเดตโดยเร็วที่สุดนะครับ ฝากกด Subscribe ช่อง Car Magazine Thailand ไว้เลยนะครับ และฝากเข้าไปอ่านบทความได้ที่เว็บไซต์ car magazine thailand dot com ของเรา ส่วนในวันนี้นะครับ ต้องจากลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ